สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับ อ่ะพบกันวันที่สิบแปดนะครับผม วันนี้ก็ เอฟ ซี คุณชนะประกรณ์นะมาแบ่งปันตัวเลขให้ นะ ขออีก ต้นงวดเลยเวลาว่าอย่างนั้นนะลงมาให้แล้วนะ อ่ะติดตามรับชมรับฟังครับผมไม่เสียเวลา นะเป็นยังไงเป็นยังไง คุณชนะประกรณ์ให้มาตัวไหนนะ อ่ะก่อนอื่นก็มาติดตามคำเตือนกันก่อนนะครับมารับฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม คำเตือนนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ ช่องปู่เยี่ยมพารวยศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สอง เปิดปุ๊บก็เขียนไว้แล้วมาเลยนะ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะ เลขแบ่งปันจาก เอฟ ซี นะคุณชนะประกรณ์นะ งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกเจ็ด หลังจากเลขออกไปหกศูนย์แปด หกหกสองนะเลขล่าง สามเจ็ดนะ คุณชนะประกรณ์ให้เลขติดมาที่ศูนย์สี่แปด บอกว่าต้องติดตัวใดตัวหนึ่งนะไม่บนก็ล่างไม่ล่างก็บนว่าอย่างนั้น อ่าวิ่งตัวเดียวคือวิ่งแปดอ่าแปดเม็ดเดียวว่าอย่างนั้น อ่าวงกลมไว้ให้หน่อยแปดเม็ดเดียว แปดมาแรงนะ ศูนย์สี่แปดจับที่ศูนย์ ศูนย์สี่ศูนย์แปดสี่แปด เน้นแปดเป็นหลักนะ แต่ตัวชอบนะ ชอบศูนย์สี่นะ ตัวชอบ ชอบศูนย์สี่ แล้วก็เจ็ดศูนย์สี่นะ ศูนย์แปดแล้วก็เจ็ดศูนย์แปด สี่แปด เจ็ดสี่แปด อ่ะ ชอบแปดตัวเดียวนะเน้นที่แปด บนล่างได้ว่าอย่างนั้นแต่ว่าเน้นบนนะชอบศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์แปดกับเจ็ดศูนย์แปดสี่แปดกับเจ็ดสี่แปด อ่าให้มาในน้อยชุดนะน่าลุ้นนะเลขน้อยชุดไม่เยอะ นะครับผม อ่าตัวไหนบ้างฮะ มีไม่เยอะจริงๆนะ กลับหรือเปล่าถ้าจะถามว่ากลับไหมกลับไหมนะ ก็แล้วแต่จะกลับไม่กลับนะศูนย์สี่ ศูนย์แปดสี่แปด ไม่บนก็ล่างไม่ล่างก็บนละแกว่า เน้นที่แปดนะ คุณชนะประกรณ์ก็อยู่ที่โคราชนะครับผม เมืองนครราชสีมาโน่นแหละ ท่านก็ เป็นนักซิ่งมือบิดนะแหกโค้ง นะครับแข้งขาหักหลายท่อนนะฮะแต่ว่ายังอยู่ได้ นะครับช่วยเหลือตัวเองได้นะฮะหลายปีมานี่ ก็คำวอดกับการคำนวณตัวเลขนะ งวดที่แล้วก็เข้าเหมือนกันนะเข้าที่สามเจ็ด เข้าล่าง อ่ะวันนี้ก็ให้มาประมาณนี้แหละจะบนหรือล่างยังไม่รู้แน่นะฮะ อ่ะใครอยากติดตามคุณชนะประกรณ์ก็นำตัวเลขไปเสี่ยงลอตเตอรี่กันลองดูนะฮะ สามหางสามตัวบนก็มีนะฮะ อ่าแล้วก็ หันกล้องมาทาง สตูดิโอนะ ข้างในหน่อย สตูดิโอนี่ใต้ร่มไม้ใบบังนะสวยธรรมชาตินะครับผม ทางนู้นก็เป็นทุ่งโล่งไอ้ที่เสาตั้งๆอยู่เป็นไอ้เครื่องวัดแรงลมนะ กังหันลม ลานที่เห็นนะเป็นลานวัว ไปสูดโน้นลูกหูลูกตาก็ที่ปลูกข้าวแล้วก็ป่าอ้อยนะ ฝั่งทางนี้ก็ ห้อยมาลงตรงติง ไปทั่วนะ กันฝนกันน้ำก็ พอไปได้นะ ศูนย์สี่แปดมาตัวอ่ะ แปดจะมาหรือไม่นะงวดนี้ หรือศูนย์จะมาหรือสี่จะมานะ เลขติดแต่วิ่งที่แปด อ่ะหมดเวลาแล้วครับผมเอาลาไปจาก เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะ โชคดีมีชัยนะนำตัวเลขไปจัดซื้อจัดหาลอตเตอรี่ก็แล้วกันนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไปแล้วไปแล้วหมดเวลาพอดี